สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องนักสำรวจถ้ำนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเพิ่งเปิดช่อง YouTube ใหม่ วันนี้ผมก็จะเอาอะไรมาให้ดูนะครับพอดีผมเปิดช่อง YouTube ใหม่นะครับ เดี๋ยวมาเปิดช่อง YouTube ผมให้ดูนะครับ เพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ ซึ่งชื่อช่องผมตั้งเป็นอะไรวะ ชื่อช่องผมตั้งเป็นอะไรนะ แป๊บนึงนะครับ ขอเข้า YouTube ก่อน นี่นะครับ YouTube ชื่อช่องผมตั้งเป็นอะไรวะ
วิธีสมัคร Gmail ใหม่ มาดูขั้นตอนกันเลยครับ ในการกดเข้าไปสมัคร Gmail มันมีหลายวิธีเลย
นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องผมนะเห็นปะ
ถ้าของเพื่อนๆเป็นในกรณีที่ใช้งานมือถือใหม่
เห็นไหมครับช่องผม
แล้วยังไม่มี Gmail เนาะแนะนำให้
เห็นไหม นี่เห็นไหมช่องผม ผมจะตั้งชื่อช่องว่านักสำรวจถ้ำแต่ผมไม่ได้ทำคลิปนักสำรวจถ้ำนะ แต่ผมว่าผมน่าจะทำคลิปนักสำรวจถ้ำเพราะผมตั้งชื่อช่องว่านักสำรวจถ้ำอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปถ้ำเลยนะครับ อะไรนะ นี่เขาจะให้อัพคลิปลงนะครับผม อันนี้ผมก็ยังไม่ได้อัพเลยนะ ผมไม่อัพคลิปเลย เดี๋ยวผมจะอัพคลิปนี้แหละ เพิ่งตั้งใหม่ๆเลยช่องผม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู การการผ่านกฎ YouTube นะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะแป๊บนึงแป๊บนึง นี่เลยนะครับ คนติดตาม หนึ่งพัน คนแล้วก็คนรับชม สี่พัน ชั่วโมงนะครับ นี่อะไรอะไรพวกอะไรเบอร์โทรอะไรผมก็ตั้งใส่จนหมดนะ ส่วนเบอร์โทรอะไรผมก็ตั้งไปใส่ใส่จนหมดละ เบอร์โทรอะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเมาส์ผมนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นซ่องนะครับ ซ่องนักสำรวจถ้ำนะครับชื่อซ่อง นี่นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มี ผมว่าไม่รู้จะทำคลิปอะไรลงนะ ผมก็น่าจะทำคลิปแบบนักสำรวจถ้ำลงอ่ะ เพราะผมตั้งชื่อช่องเป็นว่านักสำรวจถ้ำแล้วไง ผมก็ต้องทำคลิปแบบนักสำรวจถ้ำลงอะไรอย่างนี้
วิธีสมัคร Gmail ใหม่ มาดูขั้นตอนกันเลยครับ ในการกดเข้าไปสมัคร Gmail มันมีหลายวิธีเลย
นี่นะ
ถ้าของเพื่อนๆเป็นในกรณีที่ใช้งานมือถือใหม่ แล้วยังไม่มี Gmail เนาะ แนะนำให้กดไปที่ Play Store จากนั้นมันจะขึ้นหน้าให้สมัคร Gmail เลย แต่ถ้าของเพื่อนๆนะครับมีบัญชี Gmail อยู่แล้ว
ก็ดีนะครับถ้าซ่องเป็นแบบนี้ <coughs> ซ่องผมก็ตั้งมาดีนะ นี่เดี๋ยวผมจะเข้าการอะไรให้ดู เห็นชัดเจนไหมครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง รูปโปรไฟล์ใหม่นะ ผมว่าน่าจะตั้งรูปโปรไฟล์ใหม่อยู่ นี่นะครับ ก็ดีนะครับผม ได้จนหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดการตั้งค่าที่ผมตั้งเมื่อกี้ อันนี้เพิ่งสร้างมา ผมสร้างมาดีนะเนี่ย เดี๋ยวผมตั้งเข้าการตั้งค่าให้ดู นี่นะ การตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะ ขอเข้าการตั้งค่าก่อน นี่ อันนี้คือการตั้งค่าของผมนะ นี่ อันนี้ก็การตั้งค่า ส่วนอันที่สองก็จะเลือกเป็นประเทศไทยนะ นี่นะครับผมก็นี่ อันนี้ก็จะเลือกแบบกดตรงนี้ใครที่อยากปรับการตั้งค่าแบบผมก็สามารถปรับได้นะครับผม นี่เดี๋ยวผมให้ดูหมดเลยการตั้งค่าผม อันนี้อีกนะครับ การตั้งค่าผมก็ผูกเบอร์โทรอะไรเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอลบออกก่อน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อันนี้นะผมจะตั้งผิดแล้ว เดี๋ยวผมค่อยมาตั้งใหม่นะ นี่นะครับอันอันที่สองนะครับ นี่นะครับ อันที่ผมจะปรับ ผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ การตั้งค่าอะไรก็ยังไม่ได้ปรับเลยนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ นี่ดูครับดูดูให้ชัดเจนเลยคลิปก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ เอาเมียนรอดูคลิปหน้านะครับ คือคลิปหน้าผมจะไปสำรวจทำคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ